งามคือหยัง
โอเค
ใช้ได้
โอ้ย เอา
<laughs> ลองกันพังเลยบ้านแฮ่งน้อยอยู่ ลองนอนดอกหมอน นอนตักเขาดีกว่า คนอิหยังแฮ่งมืดแฮ่งงาม
ชมหรือด่า
ชมตั่ว เขาหมายถึงว่า แฮ่งชีวิตมืดมนฮอดทางตัน เจ้าของแฮ่งมีออร่า งามกว่าเก่าอีก
แต่แม่เขาเคยบอกว่า ชีวิตมันบ่มีทางตัน คันตันหม้องใดก็แก้หม้องนั้น
ก็นั่นล่ะ นั่นคือเสน่ห์ของยุพิน เจ้าของบ่เคยยอมแพ้อิหยังง่ายง่าย แฮ่งเจ้าของผ่านมาได้ เจ้าของแฮ่งงามขึ้น
ขอบใจเด้อ
อืม เฮ้ย เรายังบ่ได้จุดตะเกียงเลย มา เราจุดตะเกียงกันดีกว่า อ้าว
ไป
เอ้ย นี่ล่ะ ประมาณนี้ หมุนลงอีกนิดหนึ่ง เออ แฮ่งมืดแฮ่งงาม
สิฮักและสิถนอมบ่ยอมให้มีไผมาจับจองอย่าเจ้าไป เจ้าคือแสงสว่างส่องใจอ้ายคนเดียว